คุณผู้ชมครับเมื่อพูดถึง power bank นะครับนี่คือหนึ่งในอุปกรณ์ที่ทุกคนเนี่ยแทบจะมีกันอยู่อย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งคนต่อหนึ่งอันอยู่แล้วก็คือที่เก็บแบตเตอรี่สำรองนี่เองครับหลายคนก็มีหลายยี่ห้อที่ซื้อกันมาถูกไหมครับล่าสุดนะครับยี่ห้อหนึ่งที่มีชื่อว่า Anker นะครับของบริษัท Anker Innovation ซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของจีนนะครับมีการประกาศผ่านเว็บไซต์ของตัวเองครับเพื่อเป็นการเรียกคืนนะครับอุปกรณ์ power bank power core นะครับขนาด หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์รุ่น เอ หนึ่งสองหกสาม ครับเนื่องจากว่าปัญหานะครับมีเกิดขึ้นนะครับมีการร้องเรียนเข้ามาครับว่า power bank รุ่นนี้เนี่ยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่อยู่ข้างในครับมีความเสี่ยงที่จะเกิดการเกิดไฟไหม้ได้นั่นเองซึ่งบริษัทเนี่ยก็ได้รับรายงานการเกิดไฟไหม้จากการระเบิดนะครับของผู้ใช้งานเนี่ยสิบเก้า รายด้วยกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บถูกไฟไหม้เล็กน้อยสองรายแล้วก็มีสิบเอ็ดรายเนี่ยได้รับความเสียหายที่ทรัพย์สินครับมูลค่ารวมกันแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสองล้านบาทนั่นเองครับซึ่งรุ่นที่เรียกคืนนะครับอย่างที่บอกไปก็คือ เอ หนึ่งสองหกสาม เท่านั้นนะครับและต้องเป็นล็อตที่ผลิตระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันสิบหก ถึง สามสิบ ตุลาคมปี สองพันสิบเก้า เท่านั้นซึ่งล็อตนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยวางจำหน่ายแค่ในสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะครับก็จะจำหน่ายในระหว่างวันที่ หนึ่ง มิถุนายนปี สองพันสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง ครับก็มีการจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะครับซึ่งเขาก็ยอมรับนะครับว่าไอ้จำหน่ายล็อตนี้เนี่ยจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Amazon นะครับ Newegg หรือว่า eBay เนี่ยจำนวนอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านกว่าหน่วยเนี่ยครับมีการขายไปยังต่างประเทศด้วยนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้ระบุนะครับว่าถ้าเป็นการซื้อขายที่ส่งไปยังต่างประเทศเนี่ยไม่ได้ซื้อในสหรัฐอเมริกาจะรับเคลมหรือไม่ครับโดยบริษัทย้ำนะครับว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องสังเกตให้ดีนะครับที่จะคืนนะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่เกิดเหตุหรือว่ายังไม่เกิดเหตุก็แล้วแต่เนี่ยเป็นแบรนด์ Anker อยู่หรือเปล่านะครับแล้วรุ่นเนี่ยก็คือ เอ หนึ่งสองหกสาม หรือเปล่าซึ่งก็จะเป็น serial number ที่บอกอยู่บริเวณหน้าผลิตภัณฑ์ครับตรวจสอบให้ดีนะครับถ้าใช่เนี่ยสามารถส่งกลับมาคืนสินค้าเพื่อเป็นการแลกเงินคืนได้ด้วยครับซึ่ง Anker เนี่ยมีของขวัญปลอบใจเรียกว่าการแลกคืนนะครับทำให้คนคุณเป็นค่าเสียขวัญแล้วกันครับการมอบคืนนะครับเขาจะมอบเงินเนี่ยเป็นบัตรเงินสดนะครับบัตรของขวัญเนี่ยมูลค่าสามสิบเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเก้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะครับซึ่งเป็นมูลค่าที่สูงกว่า power bank รุ่นนี้ด้วยนะครับที่ขายอยู่ที่ประมาณยี่สิบเจ็ดเหรียญสหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนั่นเองก็สามารถนำไปใช้ช้อปปิ้งผ่านเว็บไซต์ของ anker ดอท คอม ได้เลยนะครับเพื่อไปซื้อ power bank รุ่นใหม่หรือว่าสินค้าอื่นๆทดแทนนะครับในขนาดความจุ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับถ้าเป็น power bank ฟรีครับแล้วก็สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับเช่นอาจติดตั้งจอแสดงผลการชาร์จไหมหรือว่าจะขอสายชาร์จขอช่องชาร์จที่เป็น ยู เอส บี-C หรือเปล่านั่นเองครับส่วนขั้นตอนการคืนสินค้านะครับทางบริษัทระบุอย่างนี้ครับว่าผู้ซื้อเนี่ยจะต้องถ่ายรูป power bank พร้อมเขียนวันที่และคำว่า recall ด้วยปากกาเมจิกกันน้ำพร้อมถ่ายรูปสินค้าที่แสดงหมายเลขรุ่นและ serial number อย่างชัดเจนครับรวมถึงใบเสร็จรับเงินเพื่อใช้ยืนยันการซื้อขายไอ้ power bank ตัวนี้รุ่นนี้นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีก็ยังสามารถเข้าร่วมแคมเปญคืนของได้เหมือนกันนั่นเองครับส่วนคำถามที่ว่าแล้วคนที่อยู่ต่างประเทศ ซื้อ power bank รุ่นนี้จากเว็บไซต์แพลตฟอร์มออนไลน์ในอเมริกาจะสามารถเรียกคืนได้ไหม ซึ่งเรื่องนี้ครับทางบริษัท Anker เนี่ยก็มีการรับเรื่องไปแล้ว ก็อยู่ในระหว่างการพิจารณาครับเดี๋ยวจะมีการประกาศต่อไปนะครับว่าจะคุ้มครองลูกค้ากลุ่มนี้หรือเปล่าครับ
บ้านใหม่ของลีกที่ฮอตที่สุด พรีเมียร์ลีก สดทุกคู่ ที่เดียวในไทย โมโนแม็กซ์ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ลูกค้า เอ ไอ เอส เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน